จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเกี่ยวหมูน้อยเนาะจ้าวันที่16นี่ก็สิครบเดือนแล้วพี่น้อง ก็เลยมาลองหัดให้เพิ่นกินนั่นอาหารเนาะจ้า เอาอัน ล้ำผสมหัวอาหารเนาะจ้า ลองให้เพิ่นหัดกิน เอาลูกมากินไหมลูก อะ บ่กินบ่มาเร็วมาเร็ว กำลังสิได้เดือนหนึงจ้าพี่น้อง เพิ่นก็หัดกินเนาะจ้า เราก็เทใส่ล้างอาหารเพิ่นไว้เนาะเดี๋ยวเพิ่นก็มากินเอง อันกำลังหัดโหบน้ำจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ค่อยๆฝึกกินไปโอ้ยอย่าเฮ็ดมันไงแม่ล่ะเนาะ มันไงเด้อนี่น่ะ เอ <coughs> มาเร็วๆมากินข้าว มาเหมือนเนี่ย แดดสะท้อนนะพี่น้อง มากินข้าวเร็ว มากินอาหารเร็ว เอา ก็กินแน่เล่นแน่พี่น้องยัง
อ๋อแม่มดกัด
มดกัดเหรอ
ใช่
เอามดกัดเพิ่นบอก
โอ้ มันดีดขาอยู่เมื่อกี้
มดก็หลายหลาย
แม่มันกลัวแม่
แดดมันสะท้อนกล้อง แม่เพิ่นกำลังกินอาหารเด้พี่น้อง
เอากัดกระมัง เอาเอา
มาละมากินข้าวเร็ว เล่นน้ำแม่
แม่ดูมันจะวนก็พูดแล้วแม่
กำลังอ้วนตะมุกตะมิก วนซื่อๆนี่แหละแต่เพิ่นบ่กิน นี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง พี่ดื้อนี่
เอ้ย
ไปแล้วเด้อไปกินข้าวแล้วเด้อ บัวให้จับง่ายๆเด้ นั่นไอเห็ดหมูไหมล่ะ
ตัวผู้มันแรงเยอะ
มายึดคอกเป็ดเลยพี่น้อง เป็ดเดียวตัวเดียว <laughs> เพิ่นมายึดคอกเป็ด ใส่ตัวใดดื้อตัวใดดื้อ
หนูรู้แล้วมันมีแต่น้ำ มันต้องฝึกคน ลองเอาไปให้มัน
เอาไม่มีใครกินเลยเหรอ ปล่อยมันลูกเดี๋ยวมันไปหัดกินของมันเอง ไปยังเหรอ ให้มันหัดฝึกกินอยู่นี่แหละลูก นั่นนั่น
อ๋อ
ใกล้ไปใส่ได้ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไอเห็ดลูกเด้ จ้าคลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ถ้าถึกใจจังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า